ปีต่อมาครับคนเกิดปีวอกปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสและก็ความท้าทายสำหรับคนเกิดปีวอกครับทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่เสี่ยงจะมาเข้ามาพร้อมกันนะครับดังนั้นก็ต้องใช้สติปัญญานะฮะคนเกิดปีวอกส่วนใหญ่ฉลาดอยู่แล้วก็คือลิงนะลิงฉลาดในการรับมือทุกสถานการณ์ได้ ปีนี้จะมีคนเข้ามาให้โอกาสใหม่ๆมากมายครับทั้งในเรื่องของการงานหรือว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกันครับก็ต้องระวังในเรื่องของกฎหมายด้วยนะการกระทำผิดกฎหมายเรื่องสีเทาๆอะไรที่มีคนมาชวนคุณให้ทำแบบเลี่ยงกฎหมายบ้างคุณอย่าทำนะครับปีนี้เสี่ยงมากๆความแตกแยกหรือว่าความขัดแย้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับคนเกิดปีวอกเพราะปีนี้เนี่ยเฉียวๆในเรื่องของการถูกชงนะครับเพราะฉะนั้นการระมัดระวังแล้วก็ตั้งสติเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องโชคลาภเป็นยังไงครับสำหรับคนเกิดปีวอกโชคลาภนะครับปีนี้จะมาจากการลงมือทำงานล้วนๆนะครับการเสี่ยงโชคนี่แทบจะลำบากนะถ้าคุณยิ่งทำงานเยอะหางานเยอะๆแยะๆนะครับคุณก็จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการทำงานนะฮะการลงทุนลงแรงหรือว่าการค้าขายหากคุณใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาความคิดสร้างสรรค์โอกาสดีๆก็จะตามมาอย่างแน่นอนครับในปีนี้ครับคนเกิดปีวอกต้องยึดหลักการทำงานที่มีความซื่อสัตย์ขยันอดทนนะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของเงินที่ได้มาด้วยนะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมีสติก็จะทำให้คุณสามารถเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ผลผลิตที่ดีจากการลงทุนจากความพยายามของคุณได้สำหรับคนเกิดปีวอกครับนะสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญอีกเรื่องก็คือในเรื่องของการไม่รีบไม่ด่วนในการตัดสินใจสถานการณ์ต่างๆเพราะมีความเสี่ยงครับการรักษาความสมดุล ในทุกเรื่องนะครับนะจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นะอย่าลืมเชื่อในความสามารถของตัวเองแล้วก็สติปัญญานะครับให้อยู่บนหลักการด้วยสำหรับใครที่ต้องการที่จะ วางแผนบริหารชีวิตบริหารจัดการนะครับสามารถที่จะไปติดตามผลงานผมได้นะครับใน E-book ก็เข้าไปดูตามพวกแพลตฟอร์มเช่นศูนย์หนังสือจุฬานะเมฟนะครับ C1 9 in พวกนี้เข้าไปดูได้เลยจะมีหนังสือตอนนี้ทำหนังสือมา3เล่มนะครับก็คือในเรื่องของธาตุแท้ธาตุแท้ก็จะเป็นอันนี้เยอะหน่อยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธาตุเรื่องของอะไรดูไว้ไม่ใช่ดูเป็นหมอดูนะครับธาตุแท้เนี่ยดูเพื่อให้คุณรู้ตัวเองนะครับรู้ตัวคนอื่นรู้คนอื่นรู้คนในครอบครัวและรู้หน้าที่การงานคุณบริหารจัดการได้นะครับส่วนในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมดุลหยินหยางบ้านแห่งชีวิตอันนี้จะดูในเรื่องของการจัดบ้านการใช้ ในเรื่องของพลังงานธรรมชาติเข้ามาทิศทางลม8ทิศมีอะไรยังไงอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ง่ายๆให้คุณได้รับชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของ 2568 จะเกิดอะไรขึ้นกับคน5ธาตุคุณก็เข้าไปดูได้นะครับ สนใจก็คลิกลิงก์แล้วก็ติดตามผลงานมีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ คนค้นดวงครับย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ